ที่จะมีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆอย่าคิดทอดเธาไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปยองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล

ดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจว้าแม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันนั้นก็เป็นมัอนใจกลางความรู้สึกดีๆ ต่นทฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้แต่นทีฉันได้พบเธอกูมองไปได้ไกลถึงจุดหมายโอ้วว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 ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใครจะบอกไปผ่านในเสียงเพลงฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมพราอฉันพร้อมที่เขาใจใส่ใจมา ดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจว่าแม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเมัอนใจกลางความรู้สึกดีๆ